เลย
ครับ
นะครับอ่ะตอนนี้ ดร.นัส อมตยกุลนะครับติดต่อเข้ามาได้แล้วนะครับก็จะย้อนกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับการประกาศ
ครับ
ที่จะสู้รบ
ครับ
ด้วยกำลัง
อ่า
นะครับมีอาวุธอย่างที่ได้เห็นภาพกันไป
ครับ
ครู่หนึ่งเมื่อกี้เนี่ยนะครับมีอาวุธแล้วได้มาจากไหนอะไรยังไงนะครับแล้วก็จะต่อสู้อย่างเข้มข้นแค่ไหนมีโอกาสที่จะ
ครับ
สร้าง แรงต่อรองได้หรือเปล่านะครับจะได้พูดคุยกับดร.นัสอมาตยกุลนะครับ
อืม ครับอย่างที่ปาเลสไตน์เนี่ยเขาเรียกชื่อว่านะอินติฟาดอ
อินติฟาดอ
อ่า
อันนั้นเป็นการ ถูกรัฐบาลกดขี่แต่ว่าของเมียนมาไม่เชิงรัฐบาลกดขี่ซะทีเดียวนะมันมีประชาชนด้วยกันด้วยไหมฮะ
ครับ อืม ครับใช่นะครับ
ครับ
เอาละครับตอนนี้ดรอยู่ในสายแล้วครับ
สลามุอะลัยกุมครับ
สลามอะลัยกุมครับ
ครับผมครับดร.นัสสบายดีนะครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับสวัสดีครับ
ครับผมสถานการณ์ล่าสุดในประเทศเพื่อนบ้านของเราเมียนมาเนี่ยเพิ่งเห็นคลิปข่าวแล้วก็มีแถลงการประกาศญิฮัดก่อนที่จะมีคลิปประกาศญิฮัดเนี่ยมีการปะทะกันที่บริเวณชายแดนแล้วก็มีทั้งชาวโรฮิงญาเองแล้วก็ตำรวจเองด้วยเสียชีวิตเนี่ย
ครับ
อาจารย์ เบื้องลึกเบื้องหลังของเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างไรครับ
คือเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่ามีความขัดแย้งอยู่ในประเทศพม่านะครับ
ครับ
แต่ก็สหภาพพม่าเนี่ยก็ไม่ได้เป็นปึกแผ่นกันเนื่องจากว่าเป็นประเทศที่ประกอบด้วย ผู้คนเนี่ยมากมายหลายภาษาและก็เชื้อชาติ <coughs> แล้วก็เป็นรัฐต่างๆเช่นรัฐฉานนี้เป็นต้น หรือว่าพวกว้าเนี่ยกองกำลังว้าก็มีกองกำลังอย่างมากมายนี่ต้องทราบประวัติก่อนว่าเวลาที่อังกฤษให้เอกราชเนี่ย ก็มีข้อตกลงกันที่แต่ละคนเนี่ยจะเป็นรัฐของตัวเองนะครับมีเจ้ามีกษัตริย์
ครับ
แต่ว่าพม่าก็เชิญไม่ว่าจะเป็นเจ้าหรือว่าผู้นำหรือว่ากษัตริย์ของแต่ละ ชาติพันธุ์เนี่ย <coughs> มาเลี้ยงอาหาร แล้วก็รอบแล้วก็จับกุมทั้งหมดนะครับแล้วก็เท่ากับว่าทำให้ทั้งหมดเนี่ยเสียเอกราชเสียอนาคต แล้วก็ชาวพม่าเนี่ยหรือคนที่พูดภาษาพม่านี่ก็กลายเป็น ผู้ยึดครองอำนาจอยู่อันนี้ก็คือเบื้องลึกเบื้องหลังของทุกเผ่าก่อน
ครับ
ครับ
ทุกเผ่าในพม่าดังนั้นในกรณีเนี้ย
อืม
<coughs> คนอื่นก็ยังพอผสมกลมกลืนไปได้อันเนื่องจากภาษาวัฒนธรรมความเชื่อประเพณีเฉลิมฉลองคล้ายๆกันแต่พอเป็นโรฮิงญาเนี่ยก็แตกต่างออกไปอันนี้เป็นประการหนึ่ง
ครับ
ครับ
แต่ว่าเวลาเราจะดูคลิปหรืออะไรเนี่ยการปะทะก็เนื่องจากว่า <coughs> ชาวโรฮิงญาได้รับการกดดันอะไรมานานเนี่ยมันก็ต้องมีการปะทุออกบ้างสำหรับคนบางคนแต่ว่าเรื่องยังอีกยาวไกลครับผมคิดว่าเรื่องนี้ยังคง
มี reaction ครับ ครับ
เป็นอะไรเบื้องต้นหรือว่าเป็น
เป็นจุดเริ่มต้นนะฮะ
เบื้องต้นเท่านั้นเองแล้วก็อนาคตยัง ยังต้อง พิจารณากันอีกเยอะครับ
ครับมีโอกาสที่จะสร้างกำลังต่อรองได้เหมือนกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆไหมเพราะว่าในกลุ่มอื่นๆเนี่ยเขาก็อาจจะเริ่มต้นมาคล้ายๆกันนี้ไหมฮะจนเริ่ม จับอาวุธได้แล้วก็มีการสู้รบปรบมือกับทางการเรื่อยๆจนเริ่มมีกำลังต่อรองแล้วก็ถูกเชิญขึ้นเวทีเจรจาโรฮิงญาจะไปถึงขั้นนั้นไหมฮะ
แต่ประการแรกเราก็ต้องมองเราก็มีความรู้เรื่องโรฮิงญาเยอะหนึ่งก็คือเราต้องดูก่อนว่า กองกำลังว้าเนี่ยมีที่ดินของตัวเองครับ
ครับ
ครับ
มี
อืม
อ๋อ
ไร่นาของตัวเอง
ครับ
ครับ
แล้วก็มีป่าดงดิบมีภูเขาสูง และโรฮิงญามีที่ดินไหม
อืมครับ
อันนี้เราต้องคิดเวลาเรามองปัญหาเนี่ยก็ต้องมองประเมินสถานการณ์ประเมินศักยภาพโรฮิงญาบ้านตัวเองยังไม่มีทะเบียนบ้านเลย
ครับ ครับอืม
ครับ
จะไปเอากองกำลังตรงไหน
อ๋อครับ
แล้วก็ที่ดินของโรฮิงญาก็เป็นพื้นที่นาเป็นหลัก
ครับ
จะซุกซ่อนตรงไหน
อ๋อ
ขณะที่เราเห็นว้าเป็นภูเขาสูงบนเมฆนั่นเทียมเมฆ ซึ่งทหารพม่าจะไต่ขึ้นไปก็ยากแล้วก็มีป่าดงดิบ จะซ่องสุมอาวุธหรือจะหลบซ่อนจากสายตาเฮลิคอปเตอร์ที่ตรวจก็ได้ครับ
ครับ
อันนี้ประเมินคร่าวๆก่อนนะ
ครับ
ครับ
คือเราก็รู้จักเรื่องนี้ดีเพราะว่าผู้นำโรฮิงญาเนี่ยก็คือ ที่กำลัง active อยู่ตอนนี้คือมอลานาอับดุลกุดดูสเนี่ย ก็เรียนหนังสือร่วมเวลากันนะครับเพราะว่าในช่วงนั้นเป็นสงครามโซเวียต
อ๋อ ครับ
รุกรานอัฟกานิสถาน มอลานาอับดุลกุดดูสเนี่ยเป็นโรฮิงญาเนี่ยก็ไปเรียนแถวๆนั้นแหละ ประเทศแถวๆนั้นแล้วก็
ครับ
ใช้เวลาเนี่ย ไปเข้าร่วมการญิฮาดในอัฟกานิสถาน
ครับ
ตั้งแต่1982ถึง88โดยประมาณ 5-6 ปี
ครับ
ก็
โอ้
เฉพาะมอลานาอับดุลกุดดูสคนเดียวนะหรือว่าอีก78คนเนี่ยเท่านั้นนะที่เคยมีประสบการณ์ แต่โรฮิงญาอื่นๆเคยทำอะไรครับ
อืมครับ
ครับ
สภาพก็บ้านก็อยู่ไม่ได้ต้องเข้าออกออกจากบ้าน
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องคือจะต้องมองศักยภาพคนเราจะทำงานอย่างนี้ต้องมองว่าโรฮิงญาจะซื้ออาวุธจากไหน
ครับ
ครับอืม
หนึ่งก็คือลักลอบมาทางทะเล ซึ่งตัวเองก็จะไปตัวไม่รอดอยู่แล้วที่ออกทางทะเลเพราะว่าก็มีเรือลาดตระเวนตรวจจับเยอะ
ครับ
สองอาจจะซื้อจากว้าก็คงซื้อได้บางส่วน
เพราะเงินก็ไม่ค่อยมี
ไม่สามารถซื้ออาวุธหนักๆได้เพราะจะขนผ่านจากว้ามาถึงดินแดนอารากันยังไง
ครับ
อันนี้เป็นต้นนะครับจะเข้าจากบังคลาเทศก็ไม่ได้เต็มที่อะไรนัก
ครับ
ครับ
ประการหนึ่งขณะเดียวกันก็คือ
ครับ
คนเราถ้าจะประอาวุธกันเนี่ยก็ต้องเหมือนมวยอ่ะ ถ้าไม่เคยต่อยกันมาก่อนก็ไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้เนี่ยเขาเก่งยังไงครับ
ครับ
ครับ
โรฮิงญาไม่เคยไม่เหมือนกับกองทัพฉานกองทัพไทยใหญ่กองทัพว้าที่เคยรบกับพม่ามา มา
นักต่อนัก
เกือบ 100 ปีอ่ะตั้งแต่
ครับ
อืม
60 กว่าปี
ครับ
แล้วยังไม่เคยขึ้นเวทีกับทหารพม่ายังไม่รู้ว่าพม่าจะออกหมัดเด็ดแบบไหน
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องมองว่าต่อไปยังไม่มองในแง่ของฟิกกอนะครับ
ครับ
ฟิกกอเรื่องญิฮาดเนี่ยฟิกกอในการทำญิฮาดข้อหนึ่ง
ครับ
ต่อไปอาดับในการทำญิฮาดอีกข้อหนึ่ง
ครับ
ก็คือใครเป็นอามีรเหรอ
ครับ
อ่าครับ
และขณะเดียวกันเมื่อคนนี้ประกาศตัวเป็นอามีรยาหลายๆทั้งหลายเนี่ยให้การยอมรับหรือยัง
ครับ
ให้การใบอัดหรือยังเพราะฉะนั้นไม่ใช่เพียงว่ามีนายกนายขอออกคลิปออกมาแล้วก็นายกนายขอ เหมือนกับเด็กช่างกลอันขึ้นรถปิกอัพไปปะทะกับกองทหารพม่าแล้วก็เป็นญิฮาด
ครับ อ่า
มันก็จะมีอีกหลายอย่างนะครับ
ความชอบธรรมไม่ได้เกิดขึ้นด้วยคลิปคลิปเดียวนะฮะ
อืม
ก็คลิปก็เป็นเรื่องของคนที่ถูกซาเลมแล้วก็ไม่สามารถอดทนได้ก็ออกไป เหมือนกับโรงเรียนช่างกลโรงเรียนหนึ่งถูกอีกพักอีกโรงเรียนหนึ่งดูหมิ่นก็พากันออกไป
ครับ
แต่ว่านิยัตของเขาก็เป็นนิยัตทางการญิฮาดเพียงแต่ว่า
อืม
โดยฟิกก็ยังไม่ครบชารัต
ครับ
แล้วก็โดยอาดับต้องเรียนรู้อีกยาวนานแล้วก็โดย
ครับ
อืม
ยุทธศาสตร์ทางการรบก็มีปัญหาอย่างที่กล่าวไปแล้ว
ครับ
แล้วก็โดยทักษะในการรบ
ก็ไม่ค่อยมี
ก็ ยังไม่เคยประดาบกับทหารพม่า
ครับ
ครับ
อย่างเป็นทางการแต่ก็กองทัพต้องเข้าใจว่ากองทัพพม่าเป็นกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดกองทัพหนึ่งในเอเชียนะครับ
แสดงว่าแนว ครับ
พม่าเนี่ยนะอาจารย์
และรองจากจีนอินเดียแล้วก็พม่านี่แหละ
โอ
โอ้โหไม่ธรรมดานะฮะ
้ ครับ แสดงว่าถ้าได้ เกิดการปะทะกันจริงๆเนี่ยสถานการณ์อาจจะแย่ลงไปอีกทั้งกับกลุ่มที่จับอาวุธแล้วก็ชาวโรฮิงญาทั่วไปที่เป็นชาวบ้านด้วย
ก็ผมก็คงบอกอย่างนั้นไม่ได้นะครับเพราะว่า
ครับ
ในแต่ละพื้นที่มันก็ลางเนื้อชอบลางยานะ
ครับ
เป็นเรื่องของเขาเองนะครับเราไม่เกี่ยวเพียงแต่ว่า
อ๋อ
ปัญหาก็คือจะกระทบต่อมุสลิมทั่วๆไปในพม่าที่โรฮิงญาก็แย่อยู่แล้ว
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณก็คิดว่าคุณรบแต่ว่าคนอื่นๆ ที่ยังอยู่ในกำมือของ สังคมพม่าจะวางตัวยังไงครับ
ครับ
อ๋อ
อืม
มันก็หลายอย่างนะก็คืออันนี้ โรงเรียนช่างกลนี่ยังอยู่ใน สนามกีฬาอยู่เลยแต่อีกพวกเราไปตีกันข้างนอก และไอ้200 คนนี้อยู่ท่ามกลางคนหมื่นคนจะทำยังไง
ครับ
อืมครับ
มันก็ต้องมันถึงผมถึงบอกว่ามันอะไรหลายอย่างนะครับ
ครับ
ครับแสดงว่าต้องใช้เวลาดูกันต่อไป
มันก็คือมันต้องอยู่ในยุทธศาสตร์คนของเราอยู่ในกำบังภูเขาพร้อมกันทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่ว่าถ้าคนเราอยู่เป็นเบี้ยหัวแตกทั่วไปอย่างนี้
ครับ
ก็ต้องศึกษากันอย่างไรก็ต้องคงดู performance ของเขาไปอีกระยะหนึ่ง
ครับ
ครับ
อาจารย์ว่าการวางยุทธศาสตร์เนี่ยมีเบื้องลึกเบื้องหลังไหมครับที่จะมาก่อการครั้งเนี้ยฮะมีใครอยู่เบื้องหลังให้คอยให้คำแนะนำไหมครับ
เพราะธรรมดาอยู่แล้วธรรมดาไอ้ธรรมดาแต่ว่าผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อประเทศ ไม่อยากจะเอ่ยชื่อองค์กรอะไรนะครับเพราะว่ากระบวนการที่ประกาศญิฮาดนี่
อืม
ครับ
คือฮักอันญิฮาดอันอิสลามีอาราคัน
ครับ
ซึ่งชื่อนี้ถ้าไปค้นดูก็จะมีในบางประเทศนะที่อยู่ในเอเชียใต้นะครับ
ครับ
นะ
ครับ
ครับครับก็แน่นอนอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าอามานะอับดุลกุดูสเนี่ยตอนนี้
ครับ
เป็นที่เป็นโรฮิงญาเนี่ยไปเรียนหนังสือแล้วก็ไปร่วมรบในสงครามญิฮาดกับโซเวียตเนี่ยในอัฟกานิสถานเนี่ยก็ไม่ได้กลับประเทศนะครับตอนนี้ ก็อยู่ประเทศอื่นนะครับ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เองแต่พออยู่ประเทศอื่นปั๊บแล้วก็บรรดาชาวโรฮิงญาต่างประเทศเนี่ยที่ก็รวบรวมเงินกันบ้างบางคนเนี่ยนะบางคนบางแห่งนะครับ
อ๋อ ครับ
บางแห่งในยุโรปในตะวันออกกลางอะไรก็ รวบแต่ว่าเงินนี้มันก็ยังอยู่ ในกองในอะไรสำนักงานใหญ่ <coughs> ที่ต่างประเทศที่ตั้งอยู่
ครับ
ครับไม่ได้เข้ามาที่อเมริกัน
ก็ต้อง ผมจะบอกว่า จะซื้ออาวุธจากไหนครับ
อืม
คือคนเราจะรบต้องซื้ออาวุธจากไหน
ครับ
ซื้อแล้วจะไปมีที่ดินตรงไหนฝึกเพราะว่าไม่ได้มีป่าดงดิบอะไรให้ฝึก
อืม
แล้วก็ที่ดินตัวเองก็ไม่มีโฉนดไม่มีทะเบียนบ้านแต่ที่เราทราบกันอยู่
ครับ
กูก็จะไปเอาที่ตรงไหนฝึก ใช่ไหม
ครับ
ครับ
เหมือนเราแค่เราจะไปเล่นบอลจะไปเล่นบอลที่สนามใครอ่ะ ที่ชาวบ้านเขาต้องขออนุญาตหรือว่าจะไปเล่นตรงไหนก็คนก็ผ่านไปผ่านมาก็เห็นผมคิดว่า <coughs> อันนี้ก็คง น่าจะไปสู่กระบวนการเจรจาทางสันติภาพหรือ โลกมุสลิมกดดันรัฐบาลพม่าไม่ดีกว่าหรือครับ
ครับ
ครับอืม
ครับ
แล้วเห็นว่าครับ
ในเรื่องสิทธิมนุษยชนในเรื่องความเสมอภาคในเรื่อง good governance ธรรมาภิบาลในพวกนี้ ทำแต่ว่าที่ทำไปทำมาเราควรจะโทษ ประเทศมุสลิมเองดีกว่าที่
ครับ
มีอยู่มากมาย <coughs> เราก็จะคุยตัวเลขเสมอกี่พันล้านกี่พันล้านแต่ไม่สามารถกดดันพม่าได้
ครับ อืม
<coughs> แล้วก็ไม่ได้ใช้เงินใช้การซื้อสินค้านำเข้า สินค้าจากพม่าหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือความช่วยเหลือที่จะให้พม่าสตังค์ที่ประเทศที่มีก็ไม่เคยยื่นมือไปให้พม่า
ครับ
รัฐบาลพม่าช่วยเหลือเขา
ครับ
ในด้านสาธารณูปโภคใช่ไหม
ครับอืม
สร้างโรงพยาบาลสร้างฝายกั้นน้ำในนามของกลุ่มประเทศมุสลิม ก็จะเกิดความเกรงใจนี่ก็คือมันต้องช่วยเหลือกันและกันนะครับ
อ๋อ ครับ
ครับ
คืออาจารย์มองว่า
ตอนนั้น
ครับ
ใช่ใช่เวลาเรามีสตังค์เราก็ไม่ทำตอนทั้งพอเราไม่มีสตังค์ตอนนี้ก็เริ่มจะคิด หมายว่าประเทศโลกมุสลิมพอมีร่ำรวยจาก เนี้ยหมัดก็ไม่ได้ใช้สตังค์ไปในการผูกมิตร
ครับ
แต่พอไม่มีสตังค์ก็อยากจะผูกมิตรแล้วตอนนี้ ครับครับ
<laughs> ครับ
โอเค
ทีนี้มีข่าวออกมาว่าทางองซานซูจีเนี่ยไปเชิญโคฟี่อานันต์มาเป็นที่ปรึกษาในการแก้ปัญหาความขัดแย้งในรัฐยะไข่เนี่ยอาจารย์มองว่าเขาจะมีบทบาทมากน้อยแค่ไหนในการ
ครับ
ช่วยสร้างสันติภาพตรงนี้ครับ
คือ มีบทบาททั้งหมดนะถามว่าเขาเรียกว่า user
ครับ
ผู้ใช้งานจะเอาไหม
อ่า
ทหารพม่ารับไหม
ครับอืม
ครับ
เพราะอย่าว่าแต่ประเทศพม่าเลย ประเทศที่เราคุ้นๆเนี่ยก็รัฐบาลอยากทำอย่างหนึ่งทหารไม่อยากทำ ถูกไหมใช่ไหมครับ รัฐบาลอยากแก้ปัญหารัฐบาลไม่อยากแก้ปัญหาในบางประเทศเนี่ยจะทำอะไรได้ถูกไหม
ครับ ครับอ๋อ
อืม
รัฐบาลอยากให้สงบทหารไม่อยากให้สงบในบางประเทศจะ
ครับ
ครับ
สงบไหม
อืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่ายังไม่นับว่าถ้าหากว่ากองทัพพม่าเรียนรู้เทคนิคในการผันเงินผันงบประมาณ ในการให้เกิดความวุ่นวายจากประเทศเพื่อนบ้านจากประเทศอื่นในโลกเนี่ยนะ มันก็จะกลายเป็นปัญหาโรฮิงญายาวยาวเลยครับคำนี้
ครับ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นอย่าส่งไลน์ส่งคลิปให้ทหารพม่าดูว่าประเทศกองทัพเพื่อนบ้านนี่เขา หาเงินอย่างกันยังไง
อืม
ก็
<laughs> เดี๋ยวเขารู้ขึ้นมา
จะ ฮะ
<laughs> เดี๋ยวเขาเชี่ยวชาญขึ้นมานี่จะยิ่งเป็นปัญหา
เดี๋ยวก็เป็นหรือก็กลายเป็น มีทักษะด้านหางบประมาณ
ครับ
มันก็ทำให้เรื่องยาวไปอีกเป็นเรื่องทำมาหากินไปอีก
ครับ
ก็จะทหาร
ครับ
อืม
พม่าก็จะมีคฤหาสน์ใหญ่โต มีทรัพย์สินมากมายไปครับผม
ครับ ครับอาจารย์ครับในกระแสต่อต้านอิสลามในพม่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยลุกลามมาถึงประเทศไทยเพราะว่ามี ทางด้านโลกออนไลน์เนี่ยก็มีหลายเว็บไซต์นะครับที่ออกมา
ครับครับ
สร้างความเกลียดชังให้กับมุสลิมเนี่ยอาจารย์คิดว่าความรุนแรงในพม่าเนี่ยจะเข้ามาสู่ในเมืองไทยได้ไหมฮะ
ได้ถ้าเราไม่ ได้บอกสาธารณชนว่าเราเป็นมิตรกับสาธารณชนครับ
อ๋อ
อืม
เพราะถ้าเราดูเนี่ยเวลาที่เราพูดกับสาธารณชนเนี่ย
ครับ
เขาไม่รู้เรื่องที่เราพูดอ่ะคุณเข้าใจไหม
ครับ
ว่าถ้าเขากดรีโมทมาดูมุสลิมบรรยายเนี่ยเขารู้เรื่องไหมครับ
อืม
อืมครับ
ไม่รู้เรื่องอ่ะไม่รู้เรื่องเราจะไปโทษคนอื่นไม่ได้ว่าเราเองก็ไม่ได้บอกเขาว่าเราเป็นมิตรยังไง
ครับ
แล้วก็คนต้องเข้าใจว่าคนเนี่ยเขาสนใจเรื่องปล่อยนกปล่อยปลา ทำบุญทำทานเมตตากุศลเลี้ยงแมวเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เราก็ไม่เคยสอนเรื่องแบบนี้ให้สังคมทราบว่าเราเนี่ยเป็นตัวเอก ในเรื่องเมตตาสัตว์
อ่า
ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราเนี่ยเป็นท่าน ศาสดาที่เมตตาสัตว์โลกเมตตาเพื่อนมนุษย์
ครับ
แต่เราก็ไม่เคยเล่าสิ่งเหล่านี้เขาก็ยินดีฟังแต่เราเรื่อง
อ๋อ
ญิฮัดญิฮัดญิฮัด
ท่าน ส่งกองกำลังออกไปประหาร
ครับ
อะไรเนี่ยทำลายกองทัพ ของมุสตัม
ครับ
อ๋อ
ประหารเฉลย
เรือ
ครับ
ในกองทัพกอดิซียะอะไรแบบทั้งหมดเลยนะ
สงคราม ครับ
ครับ
แล้วเขาฟังธรรมะของเราเนี่ยธรรมะของเราก็มีแต่เรื่องอย่างเงี้ย
อืม
เราไม่ได้เล่าเลยว่า
อืม
ให้น้ำแมวให้น้ำสุนัข อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ครับ
ท่านนบีรักแมวให้แมวนอนไม่ไปยุ่งเขายังไง ก็ไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้ก็รู้สึกว่าตกลงเราโทษใครครับ
อืม ครับอ๋อแสดงว่า
อืม
เพราะฉะนั้น
ครับ
ที่ผ่านมาก็คือ การที่คนอิสลามโฟเบียเพราะเขาไม่รู้จักเรา
ครับ
ครับ
เอางี้ดีกว่าว่าสมมติว่าเราย้ายโรงเรียนน่ะ จบป.6 แล้วไปเข้าม.1 อ่ะ ถ้าเราไม่เคยคบกันมาก่อนเรามองหน้าเพื่อนแต่ละคน32คนในชั้นเนี่ยเราก็รู้สึกไม่น่าคบเลยแต่ละคน
ครับครับ
ถูกไหม
ครับ
อ๋อ
หน้าตาดูไม่ได้อะไรเงี้ยนะแต่
อ่า
ครับ
พออยู่ไปแล้ว3 ปี
รู้จักกัน
ถึงม.3 มันก็รักกันโอ้ย
อืม
ล่ำลากันร้องไห้เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาคือเราไม่คบคนอื่นนะครับ
ครับอือฮึ
ครับ
เราก็ต้องโทษตัวเองด้วยนะเพื่อน
ครับ
ชุมชน เราไม่ทำขนมไปให้เขากินมั่งอะไรมั่งเราไม่เป็นมิตรกับเขา อยู่ชุมชนเดียวกันมาเป็น100 ปีก็ยังไม่รู้เลยว่าศาสนาเราสอนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถูกไหม
อืมครับ
ครับใช่นะฮะ
อันนี้ก็คือเรา มันต้องหลายอย่างในกันแต่เอาละความรุนแรงที่จะมาจากฝั่งพม่าเข้ามาเนี่ยแน่นอน มีคนนำเข้านะครับแล้วก็
ครับ
ครับ
จากพม่ามันก็มาจากศรีลังกา ศรีลังกาก็มาจากอินเดียซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่า มีความ
ขัดแย้งรุนแรงครับ
กลัวอิสลามแล้วก็ทำลายมัสยิดทำลายต่างๆ
ครับ
ก็ส่งออกมาอย่างนี้แล้วก็คนก็ไปเรียนหนังสือ
ก็รับอิทธิพลมา
คนก็ไปเรียนหนังสือที่อินเดียไปเรียนหนังสือที่ศรีลังกาอะไรก็ไปฟังเข้ามา แล้วเวลา ประชุมสัมมนาร่วมกันก็เป็นเพื่อนกัน เวลาอินเดียหรือศรีลังกาเล่าอะไรให้ฟังก็ นำเข้ามายังพม่า
ครับ
แต่พม่าก็มาสู่ไทยนะครับ
แสดงว่าอาจารย์มองว่าตอนนี้เราต้องพยายามนำเสนอ
อืม
ตัวเราเองแหละว่าเราเป็นมิตรต่อสังคมอย่างไร
ใช่เราไม่ได้เป็นภัยต่อใคร
ครับ
คือ <coughs> หลายๆอย่างเนี่ยหนึ่งพอเขาไม่รู้จักเรา ถูกไหม
เขาก็ต้องระแวงเราเป็นธรรมดา
<coughs> แล้วก็เรื่องที่เราเล่านี่ก็เป็นแต่เรื่องที่เขาไม่เก็ตอ่ะ
ครับ
เป็นแต่เรื่องสงครามเรื่องการตัดมือเรื่องอะไรต่างๆ
อืม
เสร็จแล้วก็เราก็ขยายตัวออกไปสมัยจอมพลป.มีมัสยิด82 หลัง
ครับ
พอรัฐบาลปัจจุบันมีมัสยิดในกรุงเทพมหานคร 180มันก็กลายเป็นว่าเรากำลังรุกรานกำลังขยายตัว
ครับ อ่า
โดยเราก็ต้องเล่าว่าประชากรขยายตัว ไม่เฉพาะแต่อะไรอย่างนี้แล้วเราไม่ได้เป็นอันตราย ร้านเหล้าบาร์เบียร์เนี่ยเป็นอันตรายต่อวิถีสังคมมากกว่า
ครับ
ต่ออัตลักษณ์ตัวตนของเขามากกว่าเราเป็นมิตรเพราะว่าที่นี่ทำให้ ในชุมชนมุสลิมที่ก็จะเป็นพื้นที่ที่คนถือศีลห้าเนี่ยดำรงอยู่ได้
อยู่ได้ครับ
ไม่กินเหล้าเมายามันควรจะเสนอในทางมิตรภาพแบบนี้ครับ
ครับผมครับดรครับผม
อืม
แต่เราไม่เสนอเราเสนอแต่เรื่องว่าแล้วก็เราก็ชอบเล่าว่า
ครับ
อีกกี่ปีมุสลิมจะมีจำนวน 2,000 ล้าน อะไรอย่างเงี้ยสิ่งเหล่านี้จะทำให้คนที่ไม่รู้จักเราและกลัวเราอยู่แล้วก็ตื่นตระหนก
ยิ่งกลัวเราเข้าไปใหญ่ ครับครับดรครับแม่
ครับ
บางที
ครับเวลาช่วงเช้าวันนี้ดันหมดลงซะแล้วนะครับเดี๋ยวมี
ครับ
ครับครับ
โอกาสครั้งหน้าคงได้พูดคุยกันใหม่ครับเช้าวันนี้จะซากะลอฮ์ขอรอนมากครับสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์ อามีนครับ สลาม
ครับ